สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน โครงงานวิทยาศาสตร์ของพวกเราชื่อโครงงานเครื่องตอกตะปูระดับสูงค่ะ
ที่มาของโครงงานเนื่องจากมีการรายงานการเกิดอุบัติเหตุของ OSHA ในปี 2561 มีผู้เสียชีวิตจากการตกจากที่สูงจำนวน 566 คนในปีดังกล่าว ซึ่งทำให้เห็นว่าการทำงานที่สูงมีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน หากไม่เสียชีวิตก็อาจทำให้พิการ ทางกลุ่มของพวกเราก็เลยมีความคิดที่จะทำเครื่องตอกตะปูในระดับสูง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ โดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ก็คือ หนังสติ๊กมีความยืดหยุ่นสามารถยิงลูกกระสุนได้ เราก็เลยนำมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องตอกตะปูในระดับสูง
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาหาประสิทธิภาพในการใช้เครื่องตอกตะปูระดับสูง 2. เพื่อศึกษาระยะเวลาในการใช้งาน นี่นะคะคือเครื่องตอกตะปูระดับสูง เครื่องตอกตะปูระดับสูงจะคล้ายๆกับธนู จากนั้นเรานำหนังสติ๊กมาผูกมัดกับแท่งเหล็กทั้งสองข้าง แล้วก็เราใส่ตะปูลงในรูของแท่งเหล็กค่ะ แล้วก็เราใช้เชือกดึงเพื่อตอกตะปูในระดับความสูงต่างๆ ได้ค่ะ ผลการทดลอง ความสูง 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 3.5 เมตร และ 4.5 เมตรค่ะ ในระดับความสูง 1 เมตร การใช้เครื่อง เฉลี่ยอยู่ที่ 1 นาที 57 วินาที การใช้ค้อนเฉลี่ยอยู่ที่ 1 นาที 21 วินาที ระดับความสูง 2 เมตร พวกเราใช้เครื่องอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ 3 นาที ใช้ค้อนเฉลี่ยอยู่ที่ 2 นาที 31 วินาที
โอเค
ในระดับความสูง 3 เมตร การใช้เครื่องเฉลี่ยอยู่ที่ 2 นาที 8 วินาที การใช้ค้อนเฉลี่ยอยู่ที่ 2 นาที 11 วินาที ในระดับความสูง 3.5 เมตร การใช้เครื่องเฉลี่ยอยู่ที่ 2 นาที 52 วินาที และการใช้ค้อนเฉลี่ยอยู่ที่ 3 นาที 17 วินาทีค่ะ ตอกตะปูเพดานสูง 4.5 เมตร การใช้เครื่องเฉลี่ยอยู่ที่ 2 นาที 42 วินาที และการใช้ค้อนเฉลี่ยอยู่ที่ 4 นาที 34 วินาทีค่ะ
โอเค โอเค
สรุปผลการทดลองเครื่องตอกตะปูในระดับสูงสามารถใช้งานได้จริง ใช้เวลาใกล้เคียงกับการใช้ค้อน สามารถทำงานได้ดีในจุดที่มีความสูง 3 เมตรขึ้นไป ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถตอกตะปูในระดับ 3 เมตรขึ้นไป 2. สามารถลดการเกิดอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูงได้
พวกเราทีมงานเครื่องตอกตะปูระดับสูงขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ